งานโพธิ์ทองงานไม้แกะสลักปิดทองอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะ งานนี้เป็นงานไม้แกะสลักทั้งชิ้นเลยนะครับผมเดินลายเส้นทองแล้วก็ประดับกระจกสีด้วย แต่ว่าที่สำคัญสีของกระจกนะครับก็ยังเป็นสีทองด้วยไม่ใช่สีขาวนะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้นะครับเขาจะกลืนกันไปหมดเลยนะครับ แต่ว่ามีความสวยงามแบบมีเอกลักษณ์มากเลยนะครับงานโพธิ์ทองชิ้นนี้นะครับเอาไว้สำหรับประดับตกแต่งบ้าน ประดับตกแต่งห้องพระ วางไว้ฉากหลังพระพุทธรูปก็ได้ อันนี้คือด้านหลังของตัวใบโพนะครับผมเขาจะทำงานอ่ะทำการลงรักปิดทองนะครับผมทั้งหมดเลย งานนี้ไม่ใช่งานทาสีทองหรืองานพ่นทองนะครับเขาเป็นงานลงรักปิดทองเขาใช้ทองคำเปลวครับทีละแผ่นเลยแล้วก็ค่อยๆติดลงไปบนใบโพงานไม้แกะสลักนะบางท่านเขาก็จะเอาไว้บนฉากหลังพระพุทธรูปแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากจริงๆนะเดี๋ยวเรามาดูขนาดความสูงกันนะครับโพธิ์ทองงานไม้แกะสลักอันนี้นะครับผมความสูงจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับผมหน้ากว้างของตัวฐานนะครับฐานเขาจะอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับสูง ยี่สิบสาม ฐาน แปด นะครับผมชิ้นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผมสำหรับคุณพี่ท่านใดนะที่สนใจนะครับแคปภาพนี้เอาไว้นะครับผมพอแคปภาพนี้เสร็จใช่ไหมครับก็คลิกไปที่ลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์นะมันจะเด้งไปที่ LINE ส่งภาพนี้นะครับแจ้งที่อยู่จัดส่งกับน้องเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็เขาจะประสานงานการจัดส่งให้เดี๋ยวเขาจะประเมินค่าจัดส่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่สั่งหลายชิ้นนะครับสำหรับคุณพี่ที่อยากจะมารับด้วยตนเองนะครับที่ศูนย์เนี่ยอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ติดกับวัดญาณเวศกวันนะครับเปิดจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง TRILAKBOOKS เอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆก็จะนำมาลงเสนอในช่องนี้เป็นช่องแรกเลย